ทนแดดนะพอมันมันเริ่มทนแดดเราเราเริ่มปล่อยเมื่อก่อนเราคุมหมดเลย ผมใช้ไอ้ใบมะพร้าวเนี่ยคลุม
ใช้หัวสปริงเกอร์เป็นฝอย
คลุมไอ้คันเล็มคลุมหมด
อืม
ใส่ปุ๋ยแล้วนี่เมื่อเช้า หมดเลย
เอาบกกับมันสุ่มไปเลย
ตูไม่ต้องเสียหยามันบ่
เขาบ่เคยเสียดิ
บ่อันนี้ไหมตัวนี้
กี่ไร่นี่พ่อ
โอ้ยาวยังยังเริ่มปลูกไปเรื่อย
โอ้ อืม
มันมีซ้ำน้ำโบราณมันซ้ำน้ำเก่าได้แถวคลองเนี่ย
ๆลงห้องข้างล่าง
ทำสภาพแวดล้อมให้มันเหมือนภาคใต้ มีกันชนแล้วก็ปลูก กล้วยหรือปลูกไม้ให้มันเป็นร่มเงาให้มันเป็นกันชน นี่ครับเป็นกันชน
ใช้น้ำบาดาลน้ำบาดาลตายหมดเลย มันถึงเวลาฉีดน้ำยาเนี่ยผมไปลงไปใต้คน เวลาสิบกว่า
พ่อต้นนี้มันเกิดจากอะไรพ่อทำไมมันติด
อ๋อไอตัวแมงกัด
อ๋อ
กิน
ไอไอแมงปีกแข็งกันบ่
เออนั่นแหละจับได้สองตัว
อืม
ประหารมันจะแล้ว
ไอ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 
ไอ้ปากแข็งแข็งคมๆหนวดยาวๆเออนั่นแหละหนวดหนวดยาวๆอ่ะ
ไอปากแข็งแข็งอ๋อไอที่มีงวงยาวๆอ่ะ เออแมงแมงยังไงบ่
กำลังกินอยู่พอดีเลยได้สองตัวเลยต้นนี้นะ
แมงด้วง แมงด้วงนะ
เออมันมันไข่ข้าง
ดวงมาลีบ่
อืม
ในเลยเลย
เนาะพุทธเนาะ
อืม
ไม่หรอแมงมาลีบ่
ไอปีกแข็งแข็งเลยทำมันมันจะลายๆเหมือนกับกับ
ไม่ช่วงนั้นเราไม่ได้ฉีดยาไง
อืม
แต่มันเลยกิน
บ้านเฮาแมงมาลีเนาะ
อืม
ถ้าถ้าฉีดยาเลยมันจะไม่มีปัญหาแล้วฉีดยาฆ่าแมงอ่ะฉีด
อืมมันไอ
ฉีดบ่อย
ไอเปลือกมันจะได้ลายเหมือนเหมือนต้นไม้เนาะอืม
นั่นอยู่ข้างในนู่น
เป็นต้นเดียวเนาะ
ครับ
อืม
โอ้สุดยอดเลย
อันนี้แกแกไอพ่อแกดามง่ายดามรากมันด้วยดิ ใช่ไหมพ่อ ได้ได้
นี่นี่ดูดิ
เติมรากไป
ได้เสริมรากมันหน่อย
สวยมากเลย ทุกต้นเลย
อืมปลูกปลูกเม็ดปลูกเม็ดใช่ไหมพ่อ
นั่นน่ะ
ปลูกเม็ดแล้วก็ดามเสริมราก
ตัดหมดแล้วนี่ เนี่ยตั้งแต่ต้นเล็กๆน้อยๆเห็นไหม นี่นี่เมื่อก่อนต้นแค่นี้เลย
อืม
ตัดมันใหญ่แล้ว ใส่ปุ๋ยมาเช้านี่
โอ้ยใบนี่
บ่มีแมงเหรอ
แตกยอดหมดเลยนี่
บางคนปลูกอยู่อีสานเห็นใบร่วงช่วงหน้าหนาวตกใจเลยผมบอกไม่ต้องตกใจ คือใบมันแตกมาใหม่นี่เอาใบนี้ทีนี้เนี่ยเลี้ยงเอา
นั่นน่ะ
เออพอมันอุ่นขึ้นเนี่ยพ่อ
ใช้ใช้ยาบำรุงให้มันอ่าตั้งใบอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็เต็ม
โอ้
กำลังแตกกำลัง
อืม
เริ่มออกยอดกันมา
แต่ตอนกลางวันแดดแดดแดดส่องมานี่คือมันจะมีเงาอ๋อแกก็บังบังแดดเงาให้
นี่จะตกมาทางนี้มานี่ดิไปนู่นเลย นั่นเลยเดี๋ยวก็เน่า
อืม
อันนี้อ่าเดือน เอ่อมกราคมภามีนาเมษาพฤษภาครบ
อืม
พฤษภานี่ครบสองปี
โอ้ คือถ้าฝนมาก็คือเอาออกหมดเลย
ออกมาเลย
อืมให้
ลมกลัวลมด้วย
อืม
มันไอ้พวกนี้ถ้าโดนฝนมันโตเร็ว
อืม
มันเป็นปุ๋ยนะฝน
ใช่ใช่โดนตามอากาศอะเนาะอืม
นั่นน่ะเป็นปุ๋ยเลยโตเร็ว
อืม